ก่อนสมัยรัชกาลที่ 5 สยามยังไม่มี concept ของคำว่าแผนที่หรือคำว่าเขตแดนที่ชัดเจน เนื่องจากเรายังไม่ได้ปกครองในรูปแบบรัฐชาติสมัยใหม่ การปกครองในสมัยนั้นเป็นแบบหัวเมือง หมายความว่าตอนนั้นน่ะจะมีเมืองหลวง แล้วเมืองหลวงก็จะมีเมืองประเทศราชอยู่ภายใต้อิทธิพล เมืองประเทศราชก็จะมีหน้าที่ส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้เมืองหลวง แต่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องถูกปกครองโดยคนจากเมืองหลวง เมืองประเทศราชพวกนี้จึงมีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แล้วก็มีขอบเขตอิทธิพลเป็นของตัวเองด้วยทำให้ไม่มีเซนส์ของความเป็นชาติที่มีเอกภาพสูง แล้วก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบตอนนี้ ที่เราจะบอกคือในพื้นที่ที่เราเรียกว่าประเทศไทยอ่ะตั้งแต่สมัยก่อน มีผู้คนหลายวัฒนธรรมหลายภาษาอาศัยอยู่ แถมคนบางกลุ่มก็ไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ เขาอาจจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆ ที่อยู่ในป่าบนภูเขาหรืออยู่ตามเกาะแก่งในทะเล ประเด็นคือหลังจากการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย สยามได้เปลี่ยนจากการปกครองที่หลวมๆแบบเดิมให้กลายเป็นระบบรัฐชาติสมัยใหม่ ซึ่งจำเป็นต้องมีเส้นเขตแดนที่ชัดเจน มีภาษาและอัตลักษณ์ของชาติที่ชัดเจน เลยทำให้หัวเมืองต่างๆค่อยๆถูกควบคุมจากส่วนกลางมากขึ้นเรื่อยๆ คนหลายๆกลุ่มและหลายวัฒนธรรมถูกรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ที่ถูกนิยามว่าคนไทย แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีปัญหา เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่ไม่ได้ถูกนับรวมเข้ามาเป็นคนไทย เพราะว่าเขายังพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทย ยังใช้ชีวิตตามวิถีและวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากนิยามความเป็นคนไทย ที่คนไทยไม่เข้าใจ แต่ว่าด้วยการขีดเส้นบนแผนที่เพื่อให้เกิดรัฐชาติทำให้ผู้คนเหล่านี้ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าประเทศไทยไปโดยปริยาย ก่อนสมัยรัชกาลที่ 5 สยามยังไม่มี concept ของคำว่าแผนที่หรือคำว่าเขตแดนที่ชัดเจน เนื่องจากเรายังไม่ได้ปกครองในรูปแบบรัฐชาติสมัยใหม่ การปกครองในสมัยนั้นเป็นแบบหัวเมือง หมายความว่าตอนนั้นน่ะจะมีเมืองหลวง แล้วเมืองหลวงก็จะมีเมืองประเทศราชอยู่ภายใต้อิทธิพล เมืองประเทศราชก็จะมีหน้าที่ส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้เมืองหลวง แต่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องถูกปกครองโดยคนจากเมืองหลวง เมืองประเทศราชพวกนี้จึงมีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แล้วก็มีขอบเขตอิทธิพลเป็นของตัวเองด้วยทำให้ไม่มีเซนส์ของความเป็นชาติที่มีเอกภาพสูง แล้วก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบตอนนี้ ที่เราจะบอกคือในพื้นที่ที่เราเรียกว่าประเทศไทยอ่ะตั้งแต่สมัยก่อน มีผู้คนหลายวัฒนธรรมหลายภาษาอาศัยอยู่ แถมคนบางกลุ่มก็ไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ เขาอาจจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆ ที่อยู่ในป่าบนภูเขาหรืออยู่ตามเกาะแก่งในทะเล ประเด็นคือหลังจากการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย สยามได้เปลี่ยนจากการปกครองที่หลวมๆแบบเดิมให้กลายเป็นระบบรัฐชาติสมัยใหม่ ซึ่งจำ